ขอกินน้ำแป๊บนึง ก็ เป็นเดอะสตาร์มา5 ปีแล้วนะฮะตั้งแต่เดอะสตาร์ปี6นะครับก็ ตอนนี้ก็อาจจะ ได้ดูไหมครับเดอะสตาร์ปี6โหวตให้ผมฮะ ขอบคุณมากนะครับผม โหวตให้พี่โน่ครับ วันนี้วันเกิดพี่โน่นะครับผม นะครับก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่รักมากเลย เฮ้ยมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ไม่ช่วยกันเลยไงคือถ้าเกิดว่าผมร้องใช่ไหมพวกผมเต้นข้างบนผมร้องแล้วพวกคุณช่วยกันเต้นเนี่ย มันก็จะแบ่งเบาภาระความเหนื่อยไปให้ทุกคนได้ นี่ก็เต้นกันเป็นบางกลุ่มบางข้างล่างก็แบบ เพลงพี่กันดีจังเลย กันเต้นเก่งจังเลย Come on ไหนใครดูรายการสี่โพธิ์ดำบ้างครับสี่โพธิ์ดำนะครับผมตอนนี้ก็เป็นกระแสดราม่ากันอยู่นะฮะ นะครับอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ก็ฝากติดตามนะครับผมสี่โพธิ์ดำครับทุกคืนวันพุธนะฮะ 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวันรับรองว่าคุณจะมีความสุขแล้วก็ฝันดีก่อนนอนแน่นอนนะครับผม เอาเลยครับอยากสนุกกันต่อหรือเปล่าวัยรุ่น วัยรุ่นเสียงแค่นี้เหรอครับ โอเค ถ้าเสียงดังขนาดนี้นะฮะคืนนี้เนี่ยมาวัดกันดีกว่าว่าอยากได้กี่ครั้ง Yes! No back in the key, no back in the key. You know who it is, baby. Yeah, 2010, 2010. Right here. ตอนนี้พนักงานไม่ทำงานแล้วครับผม
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอรู้อะไรสำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาและฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละเพราะเธอคือสิ่งที่สุดนะที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่า บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีใครที่สองฉันก็พร้อมกับทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ ที่สุดและเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ได้ไม่รู้ อยากจะถามทุกๆคนว่าบอกมาคืนนี้ เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
วัยรุ่นส่งเสียงดังๆหน่อย บอกมาคืน อยากได้
เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืน
อยากได้กี่
ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งออกมา
กี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง
ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอ้ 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 ร้อยล้านครั้งก็ยอม